สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War 3 นะครับผมตัวทดสอบนะครับตัว beta เองเวอร์ชัน2021.1.680 นะครับก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้ความสมบูรณ์เข้ามาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดจ้านจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับผมมีพวก general ครับพวกแม่ทัพพวกนี้เข้ามา สู่สมรภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซฟอสนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าซอดวาดนั่นเองแล้วก็มี kytchu นี่ kytchu โคตรเท่เลยดีไซน์ได้สวยมากนะครับอาเทยอสแล้วก็พระราชาครับคิงซาเล็กนั่นเองนะ ลาวิดอยู่ไหนครับไม่มีหัวหน้าคนเก็บแร่เหรอ โอ้ไม่ดีเลยไม่ดีเลยอยากเห็นลาวิดเหมือนกันนะเฮ้ยผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวพี่อาร์มขอไป ลองรีวิวการเล่น kytchu ดูก่อนแล้วกันนะครับผมเอา kytchu ขึ้นไป แล้วก็เอาแท้งมาสักคนนึงเลือกเป็นใครดีเอาคนยักษ์ดีกว่านะครับยักษ์ดีกว่า แล้วก็เวทใหม่ๆครับก็จะมีเวทที่น่าสนใจเป็นไม่ใช่เวทเป็น enchantment นะครับก็คือเอฟเฟกต์เวลาโจมตีนั่นเองก็จะมี Vortex Armor นะครับ Vortex Armor เนี่ยก็คือถ้าเกิดศัตรูโจมตีเราเนี่ยจะมีสายฟ้าคายประจุออกไปเพื่อทำการ slow ศัตรูนั่นเองก็คือศัตรูตีเราเขาจะตีช้าลงประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็มี Vortex Projectile นะครับก็คือสำหรับนักธนูเนี่ยถ้าเกิดติดenchantment ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทุกครั้งที่ยิงโดนศัตรูเนี่ยก็จะมีความเสียหายทางไฟฟ้านะครับก็คือไฟจะดูดนั่นเอง ไฟดูดบวก damage อีกหนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อื่นติดตัวมาด้วยก็คืออาจจะทำให้ศัตรูช้าลงนั่นเองครับผมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพี่อาร์มไหนๆก็มาทางนี้แล้วก็เอาสายฟ้าให้มันเต็มเหนียวไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกองทัพนี้ดูนะครับกองทัพก็จะมีซอดวาร์อาชีดอนคนยักษ์แล้วก็มี skill สายฟ้า แล้วก็มี Vortex Armor นะครับ Vortex Projectile แล้วก็มี kytchu นั่นเองนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับเผชิญหน้ากับ Toxic Terror ครับคือเป็นพวกใช้พิษใช่ไหมเก็บลงเก็บแร่กันก่อนครับเดี๋ยวเราก็เก็บแร่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็รอที่เราจะสร้าง kytchu นะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมายึดป้อมกลางก่อน ฝั่งนู้นมาอ๋อ Toxic Terror ไงก็เป็นพิษผีปลาพิษมาเนาะ มีนี่ครับ จะเห็นว่ามี ประกายสายฟ้าออกมาด้วยนะ ซึ่งนั่นก็เป็นเอฟเฟกต์ของ skill Projectile Vortex Projectile นั่นเองนะครับ ซอมบี้เดินมาแบบนี้ก็เสร็จเราก็สามารถจะจัดการได้แบบง่ายดายกลัวอยู่ตัวเดียวนั่นแหละคือผีพิษ นักธนูเราสู้ไม่ได้ตัวโอ้ อีคลิปเซอร์ครับ เราติดพิษด้วย เราสองคนไหวไหมครับเนี่ยนักธนูสองคนไหวไหมครับถอยก่อนไหมครับถอยดีกว่าเอา kytchu มาเลยดีกว่าครับเฮ้ลูกน้องสู้ไม่ได้เอาลูกพี่มาเคลียร์ มันต้องอย่างนี้ ดีไหมดีไหมยังอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกเพิ่งลบ เราจะไปเสียเลือดเสียเนื้อกันฟรีๆทำไมครับในเมื่อเราสามารถที่จะเอา unit ประจำป้อมประจำบ้านของเรามาฆ่าเขาได้ก่อน เรารอ kytchu ครับรอความดูความโหดของ kytchu ดีกว่า ตายไป มาแล้ว kytchu มาครับเราเล่น kytchu ดีกว่าครับโชว์โอ้โห30ครับผมเฮ้ยนี่ถ้าเกิดพี่อาร์มใช้เวท control whip นะ มันก็จะต้องโจมตีแรงกว่านี้อีก 50% นะถ้าจะยิง30ก็จะเป็นยิง60นะครับผม ชึกเรียบร้อยเอายังไม่ตายโถ ใครเห็นก็ว่าตาย เฮ้ยผีพิษ ไหวไหมเนี่ย ถอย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 ก่อนถอยก่อน kytchu จะไม่ไหวครับจริงๆน่าจะเอาตัว heal มาด้วยนะมาลิกนะครับลืมคิด เรามี kytchu แต่เราก็ลืมคิดอย่างอื่น มัวแต่ kytchu เอาอีคลิปเซอร์ ยังไม่ตายอีกเลยมาใหม่นะครับผม3ตัวสู้ได้อยู่ อีคลิปเซอร์นี่โหดมากนะครับ เราเหลือนักธนูแค่2คนเท่านั้นแต่ kytchu มาแล้วนะ มาอีกแล้วครับ ตัวละครระดับแชมเปี้ยนเนี่ยสามารถระดับแม่ทัพนี่สามารถสร้างได้เรื่อยๆนะ หวดเข้าไปครับผมยักษ์ครับผมทำไมมันผีตายยากจังวะเนี่ยไอ้ผีพิษเนี่ยนะ เอาคนเงียบแรกครับ บึกเข้าไปอีคลิปเซอร์นี่ถึงกับ stun เลยทีเดียวเอาไปอีกทีหนึ่ง คนยักษ์นี่จัดว่าโหดมาก ทีนี้ก็เอาซอสวาดมาให้เต็มเหนียวเลยครับเราจะจบเกมแล้วปิด job สักที แล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นเป็น unit อื่นบ้างนะครับ อาจจะเป็น kytchu เหมือนเดิมแต่ว่าพยายามหา combo ที่มันโหดๆนะ หวดเข้าไปถึงกระร่วง หวดเข้าไปตายหรือยังยังไม่ตายครับเห็นว่าตายโอ้ฝั่งนู้นก็มีคนยักษ์ ยักษ์เขาก็ยักษ์เราครับเอาป้อมไม่แตกก่อน จะแตกไหมเนี่ยยักษ์เราจะแตกก่อนป้อมนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปดู combo kytchu แบบอื่นแล้วกันนะครับเอาที่มันโหดๆหน่อย ถ้าเกิดเราจะเล่นบังคับเองแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องมีเลยเนี่ยก็คือ Control Whip ตัวนี้ เพื่อที่จะเพิ่ม speed 10% แล้วก็เพิ่ม damage อีก 50% นะครับ Enchantment เอาเป็น Vampiric Soul ดีกว่าแล้วก็เวทสายฟ้าเอาออกเปลี่ยนเป็นเวทอย่างอื่นที่น่าจะทำอันตรายได้มากกว่านี้เอาเป็นเมอริกมาดีกว่าครับ เขาจะได้ heal เราได้นะเมอริกนะครับ ลองเป็น combo นี้ดูครับดูจะโหดไหมเจอกับ Chaos Aggressive นะครับ และแน่นอนว่านี่คือเป็น AI เอานักธนูมาก่อน บุกไปตรงกลางเลยทันที มายึดป้อมกลางก่อนทีนี้เราก็พอได้ป้อมกลางเสร็จปุ๊บไปครับป่วนครับมากันแล้วครับพี่เดินครับผมยิงเข้าไปครับผม เรายิงทีละ15นะครับ และยังไม่ได้มีเวท Control Whip นะ ที่จะทำให้ damage เพิ่มอีก 50% ถ้าเพิ่มอีก 50% ก็น่าจะยิงราวๆ 22 นะครับ ฝั่งนู้นก็สร้างมาแต่ผีเดินนะครับผม ผีซอมบี้ ซึ่งเราก็ไม่มีปัญหาในการรับมืออะไร นักธนูคนเดียวก็เอาอยู่นะครับ มันไม่ยากไม่เย็น โอ้ผีปลาพิษนี่สิที่เรากลัว ซีครับผม ตายเลยทีเดียว เขาน่าจะมากับ Eclipser นะ แทงหนึ่งตัว ตีหนึ่งตัว ตาม step โชว์ดูดเลือดจวบจับจวบจับมาสิครับจวบจับโอ้โห มันมีผีพิษ2ตัวครับผม มา2ตัวครับ เรียบร้อยครับผม ถอยครับผม kytchu มาแล้วครับ มา อยู่หลังป้อมไว้ อยู่หลังป้อมยิงฟรีไว้ นั่นแหละ kytchu นี่ยิงเท่าไหร่ครับ 37 ครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมนะ ถ้ายิงโดน Eclipser ก็ 45 จากเดิมที่ยิง 30 นะครับ ก็คือบวกอีก 15 เอง จัดว่าโหดว่าเถื่อนอยู่ kytchu แทงนั่นแหละ แทงไม่ได้ก็จะต้องแทงแล้วล่ะ นาทีนี้ครับ ชึก ชึกเรียบร้อยฮิว ใช้ได้เคอยู่ประมาณนี้ เรามีกำแพงเมอริกอยู่ไม่ต้องกลัว โอ้กลัวหน่อยก็ดีคนยักษ์มาครับ แต่ยักษ์เราก็มีนะ เราแต่ยักษ์เราไม่ได้ขยายร่าง ถอยกลับบ้านก่อน เฮ้ยถอยดีๆถอยดีๆบึกเข้าไปเดี๋ยวกลางโล่ก่อนกลางโล่ก่อน กลางโล่ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่ ตอนนี้เรามียักษ์นำหน้าให้เราแล้วเราไม่กลัวละ เราบังคับคนยักษ์แล้วกันครับ คนยักษ์จะได้ตีแรงขึ้น 50% ปึ๊กเข้าไป ตายไปครับ เยี่ยม เราจะไปเอา Eclipser ก่อน บังคับเองมันดีแบบนี้ครับเอา Eclipser ตายแล้วโตยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยักษ์เข้ามาอีกแล้ว มา ต้องบุกแล้วล่ะครับ ยืนตั้งรับแบบนี้ไม่น่าจะดี โอเคตายกันไป แล้วเรา มีกำแพงนักฮิวนะครับกำแพงเมอริกแบบนี้นี่ คนยักษ์เรานี่แทบเลือดไม่ลด แล้วฮิวกันทีละ15 15มีสัก4ตัวก็ฮิวครั้งละ60โอ้โห เยี่ยม แจมไปเลย ไปลุยเลยครับผมเดี๋ยวเราบังคับ kytchu ไปนะ kytchu เรายิงแรง เพราะว่าเรามี skill Control Whip นั่นเอง ชึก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 โอ้โห อย่าให้นักธนูพวกนี้ได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ รับรอง แตกแทบทุกราย มาแล้วครับคนยักษ์ครับ คนยักษ์ครับผม ตีเข้าไป ยักษ์เราไม่โหดหรอกแต่ว่าเราอาศัยพวกเยอะครับ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผม กลัวมาเยอะครับผม โอ้โหโอเค อย่าไปเล่นอย่าไปใช้วิธีนี้เล่นกับคนเชียวนะ แพ้นะครับผมดีนะนี่เล่นกับคอมมันไม่ได้ยากนะ เล่นกับคนนี่แพ้แน่นอน เล่นอะไรมีแต่คนยักษ์กับ นักธนูครับผมไม่มีซอสหวานเลยโถบ้าไปแล้ว ประมาณนี้กับ kytchu นะครับ โอ้นี่คือ Stick War Legacy 3 นะครับตัว beta นะครับตัวทดสอบเนาะเราคงยังต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับตัวเต็มนะครับผม สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้ก่อน EP หน้าเราไปดู unit อื่นๆกันนะครับก็ยังมี Arteyos King Salek แล้วก็มี Cyforce อยู่นะครับที่เรายังไม่ได้ทำการรีวิวเนาะแล้วเราพบกันในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม